สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันจะมาพาท่านผู้ชมคำนวณหวย2ตัวบนไปด้วยกันนะคะ แต่ก่อนอื่น ดิฉันต้องขอบอกว่า การคำนวณหวยในครั้งนี้ ใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อเลขรัฐบาล ไม่ได้มาหลอกลวงท่านผู้ชมแต่อย่างใด ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย สูตรที่ดิฉันให้มาเป็นการคำนวณหวย2ตัวบนนะคะ ซึ่งจากผู้จัดทำได้ลองทำมานะคะ เข้ามา4งวดซ้อนนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมรับชมนะคะ สูตรที่ให้มาคือสูตรที่1 สูตรที่2 และสูตรที่3 สูตรที่1 เราใช้อะไรบ้างนะคะ ในครั้งนี้เราใช้เลข3ตัวหน้าและ3ตัวท้ายของการออกรางวัล สูตรที่1 3ตัวหน้าครั้งที่2นะคะ เราใช้หลักหน่วย สูตรที่2เราใช้3ตัวท้ายครั้งที่1หลักร้อย และสูตรที่3ใช้3ตัวท้าย ครั้งที่1หลักหน่วยในการคำนวณหวยนะคะเราลองมาดูกันนะคะว่ามันจะได้ออกมาเหมือนที่เราต้องการหรือไม่นะคะเรามาดูงวดวันที่16 เมษายน 60นะคะ16 เมษายน 60 สูตรที่1นะคะจากที่บอกไป3ตัวหน้านะคะได้เลข3สูตรที่2นะคะ3ตัวหลักร้อยเราได้เลข2และสูตรที่3นะคะเราได้เลข1จากนั้นพอเราได้สูตรทั้ง3สูตรแล้วนำสูตร1สูตร2และสูตร3บวกกันได้6และนำสูตร1สูตร2บวกกันได้5จากนั้นเรานับถอยหลังนะคะ5 4 3 2 1 0 9นับไป7จังหวะนะคะเราจะได้เลขทั้งหมด8คู่ จากนั้นเราจับนะคะจับคู่5 6 4 6 3 6 2 6 1 6 0 6 9 6และ8 6เราได้เลขทั้งหมด8คู่นะคะเรามาดูผลการออกรางวัลในงวดวันที่2พฤษภาคม2พฤษภา60 2ตัวท้ายเลขที่ออกนะคะ2พฤษภา60 2ตัวท้ายเลขที่ออก5 6เราจับคู่ได้5 6ออกตรงๆนะคะ5 6 ต่อไปเรามาลองคำนวณหวยงวดวันที่2พฤษภา60นะคะ2พฤษภา60เหมือนเดิมค่ะใช้ สูตรที่1สูตรที่2และสูตรที่3เราย้อนไปดูนะคะ2พฤษภาเราได้เลข9นะคะเลข7และก็เลข3เราได้9 7 3นำมาบวกกัน นะคะได้19เราใช้9นะคะเอาสูตร1กับสูตร2บวกกันเหมือนเดิม9บวก7ได้16เราใช้6นะคะ นับถอยหลัง6 5 4 3 2 1 0 9เราจะได้เลขทั้งหมด8คู่นะคะ จับคู่กัน6 9 5 9 4 9 3 9 2 9 1 9 0 9และ99เรามาดูผลการออกรางวัลวันที่16นะคะ16พฤษภา60 2ตัวบนเลขที่ออกนะย้อนไปดูนะคะ16พฤษภา60 2ตัวบนเลขที่ออก91เรามาดูนะคะเราคำนวณได้อะไรบ้าง โอ้เราได้19นะคะแต่มันออก91คือออกตัวกลับ นะคะ จากการที่ผู้จัดทำนะคะได้คำนวณมาปรากฏว่า เข้ามาแล้ว4งวดซ้อนนะคะฉะนั้นจึงขอฝากท่านผู้ชม นะคะเอาไว้พิจารณาด้วยนะคะในการเลือกซื้อหวยรัฐบาล ทั้งนี้ผู้จัดทำก็ อยากให้ผู้ชม ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ขอบคุณค่ะ